สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนท่า Step Vault นะครับผม ซึ่งท่า Step Vault ก็เป็นท่าที่ต่อจากท่า Safety Vault นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่า Step Vault ทำยังไงนะครับ ก็ท่า Step Vault จะเหมือนท่า Safety Vault เลย คือเราเอาขาข้างหนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาขาข้างซ้ายลอดข้ามไปนะครับ แต่ว่าท่า Step Vault เนี่ย คือเราจะไม่ได้อยู่กับที่ แล้วก็เอาขาขึ้นมาแล้วขาลอดไป Step Vault จะเป็นการที่เราวิ่งหรือเดินมา แล้วก็กระโดดขึ้นสิ่งกีดขวางเอาขาลอดไปเหมือนทำ Safety Vault นะครับ ก็คือมันจะเหมือน Safety Vault เลย แต่ว่ามันจะเป็นท่า Safety Vault ที่ flow กว่านะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า Step Vault เอาละครับท่าที่เห็นเมื่อกี้คือท่า Step Vault นะครับ ก็เทคนิคการทำ Step Vault นะครับผม ก็คือเราจะกระโดดก่อนที่เราจะถึงสิ่งกีดขวางหรือถึงโต๊ะนะ เราดูจุดที่เราจะกระโดดก่อนนะครับ เช่นอย่างตรงนี้ผมเล็งไว้แล้วว่าก่อนที่เราจะกระโดดข้ามโต๊ะเนี่ย ผมจะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้ ก็คือเริ่มกระโดดจากตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราค่อยข้ามโต๊ะไป ง่ายๆเลยคือเราต้องเลือกจุดที่เราจะเริ่มกระโดดก่อน แรกๆเนี่ยจะเริ่มจากจุดใกล้ๆก่อนก็ได้ เพราะบางทีถ้าเริ่มจากจุดไกลๆเนี่ยมันจะยังยากเกินไป แต่คนที่เริ่มทำใหม่ๆเนี่ยก็สามารถโดดใกล้ๆก่อนถึงโต๊ะก็ได้ อาจจะเริ่มจากระยะประมาณนี้ แล้วกระโดด ปุ๊บ แล้วพอเราทำระยะใกล้ได้แล้วเนี่ย เราก็ขยับออกมาเริ่มทำระยะที่ไกลขึ้นนะครับผม พอเรามั่นใจว่าระยะใกล้โดดได้แล้ว เราลองขยับออกมาหน่อย แล้วก็ลองกระโดดระยะที่มันไกลขึ้นดูนะครับผม เพราะว่าการทำ Step Vault เนี่ยถ้าคนเก่งจริงๆเนี่ยสามารถกระโดดแบบ ไกลมากๆเลยอย่างบางคนผมก็เห็นเขาโดดได้ห่างจากโต๊ะประมาณ2เมตรอะไรเงี้ย 2-3 เมตรก็สามารถทำ Step Vault ได้ เพราะงั้นแรกๆก็ให้เริ่มฝึกจากที่ใกล้ๆก่อนแล้วเราค่อยขยับมาจุดที่ไกลขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วก็เทคนิคอย่างของการทำ Step Vault นะครับ ตอนที่เรากระโดดเนี่ยเราจะเน้นกระโดดขึ้นข้างบน ถ้าเกิดเรากระโดดจากที่ไกลนะ เราพยายามกระโดดขึ้นสูงมากกว่ากระโดดโน้มตัวไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าเรากระโดดโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยบางทีถ้าสิ่งกีดขวางมันดันสูงกว่าที่เราคิด อาจทำให้เราไม่สามารถผ่านสิ่งกีดขวางไปได้ อาจจะสะดุดล้มหรืออะไรพวกนั้นได้ แล้วก็ไม่ใช่โดด 90 องศาอย่างนี้ด้วย ก็คือพยายามให้มันโดดขึ้นไปข้างบน แต่ว่าโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับผม ก็พยายามโดดขึ้นสูงแล้วก็ พุ่งไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ซึ่งพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจับจังหวะได้เองนะว่าต้องโดดสูงประมาณไหนโน้มตัวประมาณไหน ก็ต้องลองฝึกกันดูนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ท่า Step Vault ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างนี้ได้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคลิปสอนปากัวมาใหม่ๆทุกอาทิตย์เลย ผมพยายามจะทำลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับผม มีอะไรไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ